คำขอขมาครูบาอาจารย์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ด้วยการล่วงมาแล้ว หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินท่านอาจารย์ผู้เจริญ ทั้งทางกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้ท่านอาจารย์ผู้เจริญ จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อการสำรวมระวังในกาลต่อไป คำขอบวช Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca pabbajjaṃ maṃ bhante saṅgho dhāretu accha takhe pānupetaṃ saraṇaṃ gatā. ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ที่พึ่ง ที่ระลึก ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นผู้บวชในพระธรรมวินัย ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอสรณะและศีล มยังภันเต ติสรเนนะสห ทะสะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มยังภันเต ติสรเนนะสห ทะสะสีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มยังภันเต ติสรเนนะสห ทะสะสีลานิยาจามะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อปรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาละโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจะขีตะวาทิตะ วิสูกะทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทะ วิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรชตะปฏิคหานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทะสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ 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 บทให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แด่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ